I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.
สวัสดีขอให้พี่น้องตังร้อยวันนี้มาใส่หมวกใส่เสื้อนี้ จะไปไหนนะ จะไปสวนนะ จะไปปลูกผักถั่วน้อยนะคะ ก็แม่ไปก่อนแล้ว แต่ว่าต้องเอาผักถั่วน้อยที่แช่ไว้นะคะ อันนี้ อ่าก่อนที่จะปลูกนะคะ ก็แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูวิธีปลูกกันเลยก็มาถึงสวนแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึง
ดูผักกาดแล้วเลย โอ้โห ตอนนี้โตใหญ่โตมากเลยนะคะนี่ เลอใหญ่จริงๆนะ วันนั้นมาถ่ายทำยัง
มีแต่ห้วยไฟนี่เอามาขาย
เล็ก ผักกาดเนี่ยนั้น โอ้ผักกาดนี้ได้ตังร้อยกว่าบาทแล้วนะคะ
เอาขายมันจุดมันไป
เอาไปขายแล้วรอบหนึ่ง
เราก็บอก
<laughs> นี่ใหญ่มากนะคะ โอ้โหใหญ่จริงๆดู คืบกว่า ใหญ่มากมากนะคะ ตอนนี้ก็ อันนี้คือไม่เอาแล้วนะคะ คือเอาทิ้ง โอ้ถ่ายกับหมอถ่ายถ่ายไว้เลยมา อันนี้อันนี้ โอ้เฮ็ดกล้วยหรอ อันนี้กำลังรอที่จะปลูกอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูการปลูกผักถั่วน้อยนะคะ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เหี่ยวๆ เพราะว่า
จากจ๋ามาอยู่
แช่ไว้แล้วรอบหนึ่ง
ยามันอยู่
แล้วไม่ได้เอาปลูกนะคะ ก็เลย แช่ไว้อีกรอบหนึ่ง ให้มันแบบคลี่คลายตัวให้มันพองหรือมันจะมันถึงจะเอ่องอกออกมาง่ายนะคะ ถ้าไม่แช่ก็จะนานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เล็กนิดนึงนะคะ ก็
มาบอก
เอามือบองส้ม เอามือบองส้ม แล้วก็เพกนี้ก็จะอ่าจะทิ้งแล้วนะคะ ไม่เอาเลย อันนี้เอาทิ้ง เอาทิ้ง ทิ้งเสร็จแล้วก็ปลูกผักถั่วน้อยต่อนะคะ อันนี้วิธีปลูกเนอก็ขุดหลุม ห่างกันประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่แล้วแต่ อ่า เพราะว่าใส่หลายเม็ดไง อ่า หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งนะคะ ก็จะห่างกันประมาณนี้ ก็จะใส่อยู่ประมาณ
สี่ห้าเม็ด
สี่ห้าเมตร
ห้าหกเม็ด
อืม สี่ห้าเมตร ห้าหกเมตร ห้าหกเมตรนี่คือห้าหก ห้าหกเมล็ดนะคะ เมล็ดพันธุ์ไม่ใช่ว่าห่างกันเป็นเมตรนะคะ บอกว่าเมล็ดมันใส่ไปห้าหกลูกประมาณนี้นะ ก็อันนี้จะทำแบบเขาขายในตลาดนะคะ ที่ที่แบบใบใหญ่ๆนะคะ ไม่ได้จะมาทำแบบใบเล็กๆนะ อันนี้จะเน้นใบใหญ่ๆเอาไว้กินนะคะ ถ้า ทำใบแบบอ่าเล็กๆก็ปลูกแบบนี้ได้ แต่ว่าเราไม่ต้องเอาให้เจอแบบแสงแดดอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วได้บนออก
ต้องเอาแบบเอาเอาเดี๋ยวจะเอาจะลื้ออันนี้ออกแม่บอกลื้อออกแล้วก็ให้โดนแดด ถ้าไม่โดนแดดจะไม่มีใบ ใบจะน้อย นะคะวิธีปลูกเนอะ ก่อนอื่นก็ แช่ เมล็ดพันธุ์หนึ่งคืน แล้วก็ตอนเช้าเอามาปลูก ถ้าไม่แช่ไว้ก็ มันจะงอกนานนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะ คนที่อยากเห็นว่าปลูกแบบไหนอะไรเงี้ย อันนี้ปลูกแบบสมัยเดิมๆ ที่เคยปลูกนะ ถ้าปลูกแบบ แนวใหม่เหมือนที่เจ๊หอมปลูกนะ เอาแบบเป็นถาดเป็นถาด ก็จะเอาเรียงเต็มถาดนั้นเลย แล้วก็เอาดินโปะอีกที อันนี้คือไม่ได้แบบโรยให้มันเต็มเพกเต็มถาดอะไรอย่างงี้นะ แค่ขุดหลุมแล้วก็ใส่ใส่ มันก็ ทำได้หลายอย่าง แต่ว่าอันนี้คือทำสมัยเดิมๆ สมัยที่แบบแม่เขายังปลูกอยู่อะไรอย่างงี้นะ ถ้าที่แบบเจ๊หอมทำก็เหมือนสมัยใหม่นิดนึง ก็ อันนั้นก็ เออเคยทำให้ดูแล้วรอบนึงนะ ที่ ปลูกผักกันในสวนช่วยช่วยช่วยกับเจ๊หอม คลิปเก่า อันนั้นก็ไปดูได้ อันนั้นคือปลูกในถาด ปลูกในถาด ไม่ใช้ดิน อันนั้นคือดินแบบผสม ดินผสมที่แบบเกษตรกรเขาใช้หรือเขาทำขายอะไรเงี้ย แต่อันนี้นี่คือไม่ไม่ผสมเลย อันนี้ดินจริงๆ นี่หลุมหนึ่งก็จะมีสี่ห้าหกเมตร แล้วแต่จับได้ห้าหกเจ็ดเมตรนี่นะคะ หลุมหนึ่งก็ ห่างกัน ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณสามนิ้ว สามนิ้ว โอ้ มีแมว มีแมวดำนอน
ลายโตมันหุ่น เราตัวขาว เรามาไปกินหนูตัว
อันนี้คืออันเดิมๆรากยังไม่ออกบางอันก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันไม่งอกแล้ว อันนี้คือไม่ต้องห่วง ถ้าปลูกแล้วรอบนึงแล้วเราจะเอาทิ้งก็คือแค่ขุดขุดขุดแบบรากไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันมันแก่แล้วมันจะไม่ออกซ้ำแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็ยังให้เหลือทิ้งไว้ประมาณนี้ยังไม่ออกเลยรากมันยังไงก็มันไม่ไม่งอกแล้วมันมันแก่แล้วมันไม่งอกอีกแล้ว ไม่ต้องห่วงเลยนี่ยังเยอะแยะนะคะไม่เอาออก ขุดแบบไม่ลึกมากเท่าไหร่นะเนี่ยก็ประมาณ นี่ แล้วแต่แล้วแต่เรา แล้วแต่เราจะขุดนะคะ ก่อนที่จะขุดก็เอาดินแบบเรียบๆแล้วก็ขุดเลย ไม่ต้องห่วงว่าอ่าตรงนี้ห่างๆเดี๋ยวตรงนี้มันไม่ออกอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันงอกขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ อ่ามันจะ แน่นกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าตอนปลูกแบบนี้แล้วมันจะออกงอกออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะจะมาให้ดูอีกทีไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะห่างหรืออะไรนะคะเดี๋ยวแน่นอึบแน่นอนนะคะ หลังจากที่ แม่ทำเสร็จเต็มแล้วนะคะก็ไปเอาแบบ ขี้ไก่ขี้ไก่นะคะเนี่ยขี้ไก่ผสมเอ่อแบบ เปลือกข้าวนะคะก็จะเอามาโรยนะคะเอามาโรยบนมันนะคะไม่ได้เอาแบบข้างๆนี้โรยลงไปนะคะ ก็เอาจับประมาณนี้แม่บอก ประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่ให้มันแบบอ่ารู้สึกว่าเต็มนิดๆนะคะก็ โอเค จะทำประมาณนี้นะคะ ดูนะคะ
เอามา
นะคะ ทำจนเสร็จ ทำจนเต็มนะคะ ถึงจะ อ่า ไม่ต้องแบบเอาอะไรมาโรยอีกแล้ว แล้วก็รดน้ำได้นะคะ ก็เดี๋ยวทำให้จนเสร็จก่อนนะคะ ก็เข้าใจอยู่ใช่ไหมคะ ที่บอกเนี่ย <laughs> ก็ง่ายๆมากนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีขี้ไก่หรืออะไรก็เอาแบบดินอะไรมา ใส่ไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเอาขี้ไก่นี่ก็คือปุ๋ยนะคะ มันเป็นปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติก็เลยใส่ ถ้าไม่อยากใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นขนาดนั้นนะคะ ก็เพราะว่ามันคล้ายๆปุ๋ยจะได้งอกงามหรือเราไม่ต้องมาลดน้ำปุ๋ยอะไรอีกนะคะ ก็เลยเอาขี้ไก่ใส่แทนปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ใส่ขี้ไก่เต็มหมดแล้วนะคะ ร้อนด้วย เหนื่อยด้วยนะคะ ไม่ได้ทำนานนะคะ นานๆทีมาทำช่วยแม่ทีนะคะ ดูนะคะ หน้าตา เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันงอกงามนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ขอหลบแดดก่อน เพราะว่าแม่วันนี้ตัวน้อยมีตัวน้อยมาช่วยนะคะ แม่ก็ ยังทำอีกเพลงหนึ่งนะคะ เพลงหนึ่งนี่ก็คือแบบอีกแนวหนึ่ง
นี่ มาที่นี่มาที่นี่ไม่ใช่เห็ดนะ
อันนี้คือทำแบบ ทีๆเลยนะคะ ไม่ได้ห่างเลยนะคะ
มาที่นี่อันนี้ไม่ใช่เห็ดนะ
อ่า อันนี้ก็คือแบบจะทำแบบ ไม่มี ไม่ค่อยมีใบนะคะ จะเน้น อ่า ที่ใบน้อยๆนะคะ อันนี้ ก็หน้าตาก็ ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้
No.
เน้นใส่เยอะๆ เพราะว่า เปลืองที่เพกนะคะเปลืองที่ที่จะปลูกผักนะคะก็เลย
ขี้ฝุ่น
ใส่เยอะๆ แม่บอกไม่เป็นไร ค่ะ
เหม็นคนอ่ะ
พักก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ พักหนึ่งพักแป๊บหนึ่งก่อน ร้อนเหนื่อยมากค่ะ ไปกินส้มโอก่อน ตอนนี้ก็พักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ร้อนมากๆไม่ไหวค่ะ ต้อง เหงื่อ เมื่อกี้ใส่หมวกไว้เหงื่อจนแบบเต็ม เย็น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 สบาย ถ้าหน้าร้อนนี่ก็คือต้องใช้พัดลมนะคะ ก็ พัดลมก็ เมื่อก่อนทำทานก็มีไว้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้หายแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะข้ามมาขโมยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่มีใครเอาไปนะคะ ก็บางอย่างก็จะหายไป นิดๆนะคะ ใส่ลวดหนามที่เส้นเดียวนี่ก็ยังข้ามมาได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ ปรับปรุงเพิ่มนะ เพราะว่าข้างในนี้ไม่มีอะไรให้เขาขโมย <laughs> ไม่มีอะไรให้ขโมยแล้ว โอ้เย็นจังค่ะ ถ้าหน้าร้อนนี่ก็คือมาทำนี่ก็คือน่าจะร้อนสุดๆ แต่ตอนเนี้ยหน้าหนาวนี่ก็คือแบบถ้าอยู่ในแดดอะร้อน ถ้าอยู่ในร่มเนี่ยก็ลมจะเย็นๆนิดๆก็โอเคนะคะ ประมาณนี้ เมื่อกี้ก็ได้ปอกส้มโอ โอ้โหพริกแม่ เอามาซะดู <laughs> ฮัลโหล กินมัน ต้องเอาถอกใส่ตรงนี้แล้วกิน อืม นี่นะคะ วิธีบ้านๆไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ใส่ไปค่ะ ถ้าอยู่ในบงในป่าอะไรงี้ยิ่ง โอ้โห สุดยอด เอาใบตองทำ นะคะ ปูหรืออะไรประมาณนี้ น้ำเมีย ส้มนิดๆ ร้อนมากนะ กินส้มก่อน
โอ้โห
<laughs> ยอมใจ วันนี้ตัวน้อยมาช่วย <laughs> ทำอยู่คนเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
อืม หมดแล้ว
เอาล่ะ
ให้มามาใครออกกล่องก็ออกอีกนึงแป๊บแป๊บ
เอา
คน
เดี๋ยวออกแล้วนะ
อืมเจ้ามาพูดหน่อย อืม
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ตั้งอะไรตั้งปุ้ง
นี่ปอนอ่ะ นางปุนล่ะ
โอ้โอ้โอ้แล้วปะคิดตัว
เอ๊ะ อ้าเขาตา เสือเอฟเป็นนั่นอ่ะ
พูดหน่อย
อ่ามาโอ้เข้าตาม เสื้อเสื้อเสื้อมีประโยชน์ เช็ดก่อน
เดี๋ยวเธอเรื่องมีประโยชน์
เพราะผ้าเช็ดไม่มีนะคะเราต้องเอาไปซักอีก นี่นะคะ แต้มแต้ม อ่ะดูข้างหลังพอนะคะ ก็มาช่วย เอาขี้ไก่ใส่
อันนี้เจ้าขอคลิปมาได้แก
โอเคเดี๋ยวนั่งกินสักพักเดี๋ยวไปดูเพจอีกอันนึงนะคะว่าจะปลูกอะไรจะมีอะไรอีกบ้างแล้วก็จะพาไปดูไอ้ที่อันเก่าๆที่ปลูกไว้หน้าตาจะเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงไปมากหรือเปล่านะคะเพราะว่าไม่ได้มานานแล้วนะคะ
ยังเรียกเลยขยะ
เสร็จแล้วนะคะรดน้ำทิ้งไว้เลยนะคะเพราะว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ ก็ตอนเย็นก็จะได้ไม่ต้องมารดน้ำซ้ำนะคะนี่ รดเยอะๆให้มันจนชุ่มฉ่ำเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ รดนิดๆนะคะ ฮดดิหันนะฮดดิหันนะ รดนิดๆนะคะว่า อันนี้คือ <coughs> อ้อย ขี้ไก่ล้วนๆที่เมื่อกี้ได้วางไว้นะคะ <laughs> โอ้ยดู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 สักนิดเป๊ะเป๊ะ <laughs> เธอน้อยวันนี้เธอน้อยขยันขยันจริงๆนะคะมาช่วย ก็รดน้ำผักกันอยู่นะคะ ถ้าหน้าร้อนนี่ก็คือรดไม่ได้นะคะเพราะว่าผักจะตายหมดนะคะน้ำจะร้อนเกินแต่ตอนตอนนี้ก็คือไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะก็เลยรดทิ้งไว้ได้นะคะ ผักกาดนี่ก็คือน่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ
วันนี้ก็เก็บเกี่ยวมันตายหลายรอยตายแล้ว
เมื่อตอนเช้าก็มาเอาแล้วนะคะขายไปแล้วร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ตอนนี้คือ เขาก็ แบบไม่อยากไปตลาดไม่อยากไปอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็เลยเอาไปขายให้คนที่รู้จักเขาก็เลยเอานะคะถ้าสมมุติว่าเออตอนที่แบบไม่มีโรคอะไรเงี้ยเออเขาก็ไปตลาดกันบ่อยเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้ขายเลยเอาไว้เก็บกินนะคะก็ตอนนี้ก็เหลือๆก็เอาไว้ขายนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยไปตลาดกันนะคะก็เลย ขายได้นะคะ อันนี้ก็คือผักถั่วน้อยนะคะอันนี้ตั้งใจโอ้โหแบบเอาให้เจอแดดจังๆแบบนี้เลยนะคะ จะได้แบบ ผักใบใหญ่ๆเลยนะคะ เพกที่เราทำเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็นี่นะคะเอาอันนี้ขึ้นไว้ ข้างล่างก็จะเจอแดด จะเจอแดดนะคะข้างล่างนี้ก็จะเจอแดดก็เลย จะใหญ่แน่นอนเดี๋ยว อีกสองสามวันมาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงอันนี้คือให้เจอแดดอันนู้นคือไม่ให้เจอแดดนะจะมาให้ดูเลยนะคะว่า มันจะแตกต่างกันยังไงนะคะจะใบใหญ่ใบอ่อนใบเล็กนะคะอ่าอันนี้ก็น่าจะ แม่ปลูกไว้หลายรอบแล้วอันนี้ก็คือไม่ให้โดนแดดนะคะนี่ อันนี้ไม่ให้โดนแดดเลยนะคะจะออกมาแบบไม่ค่อยมีใบนะคะดูได้นะคะโอ้โหสวยงามเหมือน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 ถั่วงอก เหมือนถั่วงอกนะคะเวลาเขางอกออกมานะคะอันนี้ก็จะไม่ให้โดนแดดเหมือนกันมีหลายเพกเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้ใช่แล้วอันนี้ก็ไม่ให้โดนแดดนะคะ นี่ คือไม่ให้โดนแดดก็คือจะมีหนึ่ง สองสองเพกครึ่งแล้วก็ไอ้ที่ให้โดนแดดนี่ก็คือ เพกสองเพกนะคะอันนี้อันนี้เก็บเกี่ยวละ เก็บเกี่ยวไปแล้วรอบสองรอบน่าจะประมาณนี้นะคะ มันก็เลย มันก็เลยไม่เออไม่ค่อยไม่ค่อยมีใบเยอะเพราะว่ามัน เอาแล้วเอาแล้วรอบสองรอบมันออกมาอีกทีนึงก็มันจะไม่ตรงกันนะคะก็ เมื่อกี้มีเพื่อนถามมาผักยังเหลืออยู่ไหมตอนที่มีผักเยอะๆนี่เขาขายไม่ได้นะตอนนี้คือ ยังไม่มีนะคะผักยังไม่มีก็เลย เดี๋ยวจะบอก แชทบอกเพื่อนนะคะว่าเมื่อกี้เขาแชทมาว่าผักยังเหลืออยู่ไหมวันนี้ไม่มีขายนะวันนี้ไม่มีผักขายเดี๋ยวรออีกสองสามวันก็ได้ขายแน่นอนนะคะ นี่นะคะเด็ดผักกาดมาแล้วใหญ่มากๆนี่นะคะจะเอาไปขาย
กังตุงผักกาดกังตุง
กวางตุ้งอะ ผักกาดกวางตุ้ง มัดละสิบบาท
ข้าว
เช้านึงอะ มัดละยี่สิบบาท หมอน้ำพริกปอก นี่ เอาวางให้กันนะลูก
ครบมากอ่ะครบมากอ่ะ
กินได้กินอยู่ได้กินอยู่ นี่นะมัดละยี่สิบยี่สิบ ระวัง ได้อยู่ประมาณสองสี่มัด
เอ็ดมัดนั่น
เอาอีกมัดหนึ่ง แม่บอกว่าไม่พอหนึ่งร้อยนะคะ ให้มันครบหนึ่งร้อยบาท ไปเอาอีกไปเอาอีก
ได้
เอามีดปาดเอานะคะโอ้อันใหญ่ๆยังมีเยอะเยอะ หนาปุ่นใหญ่ๆ
มันเอาวันยอดยาวไว้กันเลย
ใหญ่ๆแล้วกำแก่แล้ว
เอาวันนี้ยอดยาวฟังเขา
ต้องหนาปุ่นอะล่ำแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
หนาปุ่นอะ
แต่มันยอดยาวกว่าเป็นเรื่อง บอกมันไม่ยาวกว่ามันไม่เอา
เฮ้ยขายอยู่แพ้
เอามาตั้มหนาเงินเขาอันเนี้ย
อ๋อ
เจ้าในเอลเอล ให้ตีเงินเฟิน
เดี๋ยวจะเอาไปวางขายหน้าบ้านอีกแล้วนะคะไปคลิปนี้ก็ถ่ายที่สวนแล้วก็คิดว่าจะปิดคลิปที่ที่สวนนะคะก็เดี๋ยวไปดูตามต่อกันที่บ้านนะคะจะเอาไปวางขายที่บ้านห้ามัด
พักการมาลีมานี่พักการมาลีมานี
จะใครจะมาซื้อหรือว่าคนบริเวณแถวบ้านจะมาอุดหนุนอีกก็ไม่แน่ใจนะครับ
เจ้าป่าไทยเขาก็ซื้อเราดิ
เอาละล่ะ คนบริเวณบ้านซื้อแล้วนะคะก็ถ้าผักกาดนี่ก็ถ้าเอาวางนี่ก็คือจะมีคนมาหยุดซื้ออยู่นะคะเพราะว่าผักถั่วน้อยนี่ก็คือเอาใส่ถุงไว้นี่ก็
จ้า
เขาไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรกันแน่อย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลย ขายยากนิดนึงถ้าผักกาดนี่ก็คือเอาวางไว้เขาก็เห็นว่าเป็นผักกาดก็แวะซื้อนะคะโอเคเดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะเอาเสร็จแล้วก็ไปตามดูกันที่บ้านเลยนะคะจะขายห้ามัดแค่ร้อยบาทนะคะมัดละยี่สิบบาทก็จะมีแค่ห้ามัดนะคะไปค่ะตึกกลับบ้านนะคะมาวางขายหน้าบ้านแล้วขายได้ไปหนึ่งอันโอ้เอาอัน <laughs> พี่ช่างเอาพักแปนมาใส่แอปเจ้า
วันเราแกงเสร็จแล้ว
เหลือสี่มัดนะคะยี่สิบบาทนะคะนี่ขายอยู่หน้าบ้านหมดไปแล้วอันหนึ่งดูนะคะ ก็เอ่อตอนนี้ก็ รถก็ยังมีนิดๆนะคะ ไม่ถือกับว่าไม่มีเลยนะคะมีอยู่นะคะ เงาเงียบเงียบนิดๆแต่ก็ พอพอพอที่จะเอ่อรถจะผ่านไปผ่านมาอยู่นะคะก็นี่นะคะ ขายอยู่หน้าบ้านนะคะ โอเค ให้ดูกันแค่นี้นะคะว่าขายผักอยู่หน้าบ้าน
แปลงเลยแม่แปลงหัวแล้ว
ขายอยู่หน้าบ้านนะคะ ก็จะ ไม่ถ่ายเพิ่มแล้วนะคะ ก็แค่ให้มาดูเฉยๆว่าขายวางขายประมาณนี้นะคะ ก็หมดไปแล้วเอ่อหนึ่งมัดนะคะ ก็เหลืออีกสี่มัดนะคะ ก็คลิปนี้ก็มา ปลูกผักให้พี่ๆได้เห็นนะ ให้พี่ๆได้ดูว่าอ่าวิธีปลูกผัก เออถั่วน้อยมันเป็นยังไงนะ มันก็มีหลายแบบนะคะ ปลูกยังไงก็ได้นะง่ายๆ ก็แค่แช่ถั่วลันเตาเอาแช่ไว้ทั้งค้างคืนหนึ่งคืนแล้วก็เอามาปลูกนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ทำตามกันนะคะ คลิปนี้ก็ไปปลูกตามเลยนะคะ ก็ ขอตัวลาก่อนแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ
Hey, I do, I do, yeah. I put on for my city, and know I always.